คุณครูดูกำลังใจคนที่เขามาส่งด้วยเต็มเลยเนี่ย รอจนเครื่องไปนะคะ เขาถึงจะกลับ รอคณะที่มาส่ง เครื่องไม่ขึ้นไม่ยอมกลับกันค่ะ สุดยอดเลย ขึ้นตัวเครื่องตัวสิเดเนี่ย
บ่ถึง 10 นาที
เต้ โอ้ 10 นาที
แอร์ตก ตรงนั้นมันโดนแดด
น้อยๆ ยังสิไปมึนอยู่เบาะแหม ปีนเบาะท่าใดบุ ฮะ เออ โอ้ กระเป๋าเขาลักไปนั่นบ่ เอาเกิบหลานคือบ่ให้หลาน
เกิบดมเนี่ย
หลาน
ฮะ
หลานดม
อยู่ในรถจับเลยให้หลานเลย
หลานนั่นจับมา หลานใจเลยใส่ให้หลานเลยบอกว่า
เอาเขาว่าแล้วบอกเกิบให้หลานสิเอาไป
เลยก็บอกว่าถอดเอาไว้ตรงนั้น หลานดม
โอ้ หลานบักดม โอ้ ก็ว่าเนี่ย
เกิบหลานดมมันที่เบาะหลังนี่ไง
โอ้ย ป้าดู คุณครูก็ให้กำลังใจเพียบเลย <laughs> พิงเสาให้กำลังใจเลย